ม้าออกแล้ว ขณะนี้ วินแชมเปี้ยนเป็นตัวนำ ขณะนี้ ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำ มาเรียบันนี่เป็นตัวที่สองวินแชมเปี้ยนที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำอยู่ ที่ป้ายแปดยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำติดตามด้วย มันนี่บันนี่ถ้าไปเป็นวินแชมเปี้ยน และเลดเกลี่ ที่โค้งป้ายเจ็ด ในขณะนี้ ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำอยู่ วินแชมเปี้ยนเริ่มแรงทนายขึ้นมาเป็นตัวที่สองแล้ว ขณะนี้วินแชมเปี้ยนเป็นตัวนำ มันนี่มันนี่เป็นตัวที่สองที่ไปออกออกทางตรงวินแชมเปี้ยนเป็นตัวนำอยู่ เลกอรี่เป็นตัวที่สอง ขณะนี้วินแชมเปี้ยนเป็นตัวนำ ขณะนี้วินแชมเปี้ยนเป็นตัวนำคู่กับเลกอรี่ ขณะนี้เลกอรี่เป็นตัวนำคู่กับวินแชมเปี้ยน ม้าออกแล้ว ขณะนี้ วินแชมเปี้ยนเป็นตัวนำ ขณะนี้ ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำ มาเรียบันนี่เป็นตัวที่สองวินแชมเปี้ยนที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำอยู่ ที่ป้ายแปดยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำติดตามด้วย มันนี่บันนี่ถ้าไปเป็นวินแชมเปี้ยน และเลดเกลี่ ที่โค้งป้ายเจ็ด ในขณะนี้ ยอดเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำอยู่ วินแชมเปี้ยนเริ่มแรงทนายขึ้นมาเป็นตัวที่สองแล้ว ขณะนี้วินแชมเปี้ยนเป็นตัวนำ มันนี่มันนี่เป็นตัวที่สองที่ไปออกออกทางตรงวินแชมเปี้ยนเป็นตัวนำอยู่ เลกอรี่เป็นตัวที่สอง ขณะนี้วินแชมเปี้ยนเป็นตัวนำ ขณะนี้วินแชมเปี้ยนเป็นตัวนำคู่กับเลกอรี่ ขณะนี้เลกอรี่เป็นตัวนำคู่กับวินแชมเปี้ยน